กราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะอำเภอพรหมพิราม รองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก พระสังฆาธิการที่เมตตามาในวันนี้นะครับวันนี้เนื่องด้วยอยู่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับเราจึง ใช้วิธีการไลฟ์สดนะครับให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ร่วมกันอนุโมทนา ส่วนหนึ่งนั้นนะครับเรามีผู้ทำบุญจากเพจ Facebook นะครับวัดบึงกระดาน จังหวัดพิษณุโลกซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการเขียนแผ่นทองและหลอมเป็นทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้เรามีการเททองหล่อพระอุปคุตปางสมาธิจำศีลหนึ่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งต้องบอกว่าที่อยู่ด้านในอุโบสถนะครับทุกท่านไปกราบมานั้นเป็นการปิดทองเรียบร้อยแล้ว สำหรับการอัญเชิญนั้นเราจะอัญเชิญไปยังนะครับวิหารกลางน้ำ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเนื่องจากองค์ด้านบนเป็นองค์ไฟเบอร์ซึ่งจะไว้ใช้นะครับวางบนบุษบก บนราชรถในการ ตักบาตรเที่ยงคืนดังนั้นนะครับกลางน้ำเราจะเชิญองค์ที่อยู่ด้านในอุโบสถซึ่งเป็นปางสมาธิจำศีล เชื่อได้ว่าเป็นปางที่มีอยู่นะครับในประเทศไทยนี้มีเฉพาะวัดบึงกระดานเท่านั้นเป็นองค์แรก ส่วนครั้งนี้เรา จะได้ร่วมกันเททองหล่อพระอุปคุต ปางยืนอุ้มบาทนะครับ ซึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทางพระครูเกษมวาปีวิสัย รองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลกเจ้าวาดวัดบึงกระดานประสงค์ที่จะทำอุทยานพระอุปคุต เนื่องด้วยเรามีความเชื่อเรามีความศรัทธากับพระอุปคุตแล้ววันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้ร่วมกันในการนะครับสืบสานนะครับสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นได้ตั้งเป้าหมายไว้ ดังนั้นในครั้งนี้นะครับคนอาจจะมาน้อยแต่เราก็ไม่กังวลครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรามีผู้ที่ทำบุญทาง Facebook ดังนั้นผู้ที่ทำบุญในขณะนี้ร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ไปพร้อมกันนะครับ การทำบุญของวัดบึงกระดานนั้นตามที่นำเรียนทุกท่านว่าเราไม่ได้เชิญใครเป็นประธาน เนื่องด้วยทุกท่านถือว่าเป็นประธานด้วยกันหมด แต่มีหนึ่งท่านครับที่มาร่วมกับเราตลอดเวลา2 ครั้งมาแล้วนะครับและครั้งนี้ ได้ซื้อทองนะครับแท่ง ทั้งหมดที่เหลืออยู่นะครับไปตั้งแต่เวลา 17:30 น.ดังนั้นโอกาสนี้ขอให้ท่านได้เป็นผู้แทนนะครับของทุกท่านในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อีกสักครู่นะครับจะได้เรียนเชิญ ท่านดร.จตุรเทพโควินทวงศ์นะครับเป็นผู้แทนของทุกท่าน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบริเวณด้านหน้าครับเรียนเชิญครับ ท่านจะเป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ต่อจากนั้นผมจะนำทุกท่านกราบพระรับศีล เมื่อจบลงเราจะเริ่มในการเททองเลยนะครับ ซึ่งในขณะเททองนั้นพระสงฆ์ทั้งนั้นจะใช้ยมงคลคาถา ด้านหน้านั้นจะเรียนเชิญเฉพาะนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเกษมวาปีวิสัย รองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลกประธานไฟสูงเท่านั้นนะครับที่ไปยืนอยู่ เนื่องจากเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อย่างไรก็ตามทุกท่านที่มาที่พิษณุโลกยังปลอดภัยนะครับเพราะเรายังไม่มีผู้ติดเชื้อ อย่างไรก็ตามการร่วมงานในวันนี้ทุกท่านได้สวมแมส 100% นะครับ ในนี้ประธานในพิธีได้เป็นผู้แทนทุกท่านครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพนมมือขึ้นครับ มณฑลพิธีในขณะนี้นะครับทุกท่านอยู่ในรั้วราชวัตร และอยู่ในเขตของอุโบสถของวัดบึงกระดาน สำหรับองค์ด้านในอุโบสถนั้นเราได้ทำการหล่อเททองเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมวันลอยกระทงที่ผ่านมานะครับ และมีการปิดทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมีการอัญเชิญไปยังศาลากลางน้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ได้ร่วมกันในการทำ ฐานองค์ท่านนะครับทำแท่นองค์ท่านให้เรียบร้อยก่อน ดังนั้นในขณะนี้เราจึงห่อหุ้มด้วยพลาสติกไปก่อนนะครับเพื่อ ป้องกันในการ สำหรับหลายท่านที่ติดตาม Facebook วัดบึงกระดานนะครับจะเห็นได้ว่าเรามีการเชิญชวน ร่วมทำบุญอยู่อย่างต่อเนื่องครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันกราบพระ รับศีลห้านะครับเพื่อความบริสุทธิ์แห่งศีล ก่อนที่จะได้ร่วมกันเททองหล่อพระอุปคุตปางยืนอุ้มบาทครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ พร้อมกันเลยนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนาศีลห้าพร้อมกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ ลำดับนี้นะครับท่านใดมีทองคำนะครับเนื่องด้วยมีผู้ประสงค์ แจ้งว่าจะมีทองคำในการเททองด้วยนะครับนำมามอบให้กับท่านเจ้าอาวาสด้านหน้าเลยครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ทรัพย์สมบัติเงินทองต่างๆอยู่กับท่านอาจจะอยู่ไม่กี่ปี แต่ถ้าหากฝากไว้กับองค์พระอุปคุตอีก100 ปีหรืออีกกี่ชาตินะครับที่เรามีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็จะได้ มากราบมาไหว้อีกนะครับ ดังนั้นถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านจะได้ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ บุญนี้เป็นบุญแห่งการเสียสละ เป็นบุญที่เราจะร่วมกันนะครับสืบทอดบวรพระพุทธศาสนา ดังนั้นนะครับโอกาสนี้ ระหว่างนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะไปบริเวณด้านหน้าแท่นนะครับเพื่อนำทองนะครับ หลอมลงบริเวณเตานะครับหลังจากนั้น เราจะเริ่มในการเททองนะครับ เจ้าหน้าที่ได้เชื่อม สายสิญจน์นะครับ บริเวณไม้กับสายสิญจน์ที่เราได้เชื่อมไว้ด้วยนะครับ ขออนุญาตดึงสายสิญจน์มาให้กับคนแรกด้วยนะครับต่อสายสิญจน์หน่อยนะครับ ดึงสายสิญจน์มายาวๆหน่อยนะครับขออนุญาต ทุกท่านอาจจะไม่เคยคาดคิดเหมือนกันนะครับว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะมาเจอกับ โรคโควิด -19 ซึ่งแต่เดิมนั้นเราอาจจะเห็นว่าไม่ร้ายแรง แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ได้ฆ่าชีวิตนะครับผู้คนทั่วโลกไปจำนวนหนึ่งแล้วแต่โชคดีที่ประเทศไทยของเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรามีบูรพมหากษัตริยธิราชเจ้า ด้วยที่สังคมไทยเราเป็นสังคมแห่งบวรพระพุทธศาสนา เราจึงผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ ตอนนี้นะครับ70 กว่าจังหวัด ยังคงหลงเหลือพิษณุโลกของเราอยู่ที่ นะครับเข้มแข็งและทุกคนก็ยังจะร่วมกันในการ รณรงค์ป้องกันในครั้งนี้ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเกษมวาปีวิสัย รองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลกเจ้าวัดบึงกระดานนำทองนะครับ เพื่อเข้าเตาหลอมนะครับส่วนนี้จะอยู่บนยอดสุดนะครับ ทุกท่านตั้งจิตอันเป็นกุศลนะครับให้หลอมรวมดวงจิตเป็นดวงเดียวกันประสงค์สิ่งใดอธิษฐานไว้ในขณะต่อจากนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นจะชัยมงคลคาถาคาถาแห่งชัยชนะทั้งปวงครับ
โพธิยาโม เล สังกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโย ชัย ชัยมังกะเลนะปาราจิตาปาลังเก เสียเสียปะทวิปุคะเลอภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาม ตัวปโมทติสุนังคันตังสุมังคารังสุปาพัน โหติตังสุขันโนสุมโหโตจะสุยินทังพระมจาริสุปทางกีนังกายกัมมัง กัมมังปะทางกีนังปะทางกีนังมโนก มมังปะเน เทเต ปะทากินาปะทา นิกาตวานลาบันตาเทปะทากิเน จยันโตโพธิยัง สังกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อิตาบาลังเกเสียเส ปะทวิโปคะเลนะปิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปัต โมทติสุนังคันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหัวติตังสุขันโน สุมโหน ทางพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทา มโน กัมมังปเน ติเตปทากินาปทา นิกาตวานาลาพันตาเตปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังอโนเอวังตวังวิชัยโยโหหิชัยยาสุชัยมังคะเลนัมปราจิตาปาลังเกเสีย อวิปุคะเลนะพิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนัง สุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขันโนสุมโหโตจะสุเยนทังพระ กินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปะเนียน ปะทังกินาปะทังกินานิกาตวานลาพันตันเต ปะทัง กิเนสัพเพพุทธัง ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันทเตเจ ขังพันธามิสัพพะโสสัพเพธัมมาภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อานันทเตเจนารังคังพันธามิสัพพะโสสัพเพสังฆาภลาปัตตาปัจ นันจะยังพลังอรหันตานันทเตเจนารัง พันธามิสัพพะโส
อีกสักครู่นะครับท่าน ดร.จตุรเทพพร้อมกับนะครับคุณอาชัยเฉลิมจะได้ร่วมกันในการถวายปัจจัยแต่ก่อนที่จะได้ถวาย ทุกท่านร่วมกันตั้งนะโมสามจบและร่วมกันถวาย พระป่านะครับตลอดจน สิ่งต่างที่เราได้จัดเตรียมไว้ถวายพระคุณเจ้าครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ฝั่งสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านดร.จตุรเทพโควินทวงศ์นะครับและคุณอาจเฉลิมเกตน้อย นะครับได้ร่วมกันในการ ถวายปัจจัยคณะสงฆ์นะครับขออนุญาตเป็นผู้แทนนะครับเฉพาะบางท่านเท่านั้นนะครับเนื่องจากเป็น ช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับจึงขออนุญาตได้เป็นผู้แทนของทุกท่านนะครับในการร่วมถวายถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ ได้แต่สินพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนุญาตนะครับ นำไปผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลูกหลานที่บ้านนะครับ อีกสักครู่นะครับเราจะร่วมกันรับพรอันเป็นมงคลหลังจากนั้นผมจะนำทุกท่านกราบ พระรัตนตรัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ชื่นใจครับแม้ว่าอยู่สถานการณ์แบบนี้ แต่ว่าทุกท่านก็ตั้งใจมาทุกท่านก็ได้ร่วมกันสวมแมส 100% ขออนุญาตครับเรียนเชิญครับให้ครบทุกท่านอีกสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่หนึ่ง ถือว่าเป็นประธานร่วมกันนะครับ ลำดับต่อไป ทุกท่านจะกรวดน้ำรับพรอันเป็นมงคลจาก พระคุณเจ้านะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันจันตุสัมภโร โค เวนัสตุมาเต ภวันวันตรายโยสุขียน กายุงโกภวะอภิวาทนาเส ริสเนจัง อาปัจจายโนจัตตารโอธรรมัง อันติอายุวันโน สุขัง อาลังอายุวัฏังโกธนวัฏังโกสิริวัฏ ยัสสวัฏังโก ภลวัฏังโกวันนวัฏังโกสุขวัฏังโกโหน อาทานทุงคาร คัมพยาเวราโสกาสันตุจุปาทวาอเนกา อันตราย ปิวินาสันตุจเต ชะสาชยเสียน ลาภังโสติภังกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุเทียน สัสวาสาจะอายุจะเชียวเสียเทียมภวันตุเตภวตุสัพพมัง รังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา สวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรังคันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภมังคลังรังคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ลำดับต่อไป กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เกียรติทุกท่านครับขณะนี้การเททองหล่อพระอุปคุตปางยืนอุ้มบาทได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ในนามของวัดบึงกระดานกราบนมัสการขอบพระคุณความเมตตาของ พระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอพรหมพิรามนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลกพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับหลายท่านถามว่าลักษณะรูปองค์เป็นแบบไหนนะครับบนป้ายมีพระพักตร์ให้ทุกท่านได้ชมนะครับแบบนี้ครับที่จะประดิษฐานไว้วัดบึงกระดานนะครับหลังจากนี้วัดบึงกระดานก็จะมีการปรับนะครับฐานองค์พระและมีการเชิญองค์ด้านในอุโบสถนะครับให้ท่านที่ยังไม่ได้ไปชมก่อนกลับบ้านเรียนเชิญเข้าไปกราบองค์ด้านในอุโบสถก่อนนะครับ ในขณะนี้พิธีการได้เสร็จสิ้นลงแล้วทุกท่านเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับไม่ต้องถอดแมสนะครับสวมแมสไปขึ้นรถนะครับขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราอยู่ในช่วงโควิดนะครับก็ดูแลกันและกันนะครับวันนี้ทุกท่านได้เดินทางมาแล้วก็ถือว่าเป็นมงคลต่อชีวิตครับหลังจากนี้ก็ขอให้สถานการณ์ นะครับดีขึ้นนะครับและขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดทุกคนทุกท่านที่สำคัญขอให้เงินทองนะครับร่ำรวยเงินทองและกลับมาร่วมกันนะครับ พัฒนาและก็สืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปวันนี้ขอบคุณทีมงาน PP Media ด้วยนะครับที่ทำการไลฟ์สดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาจนถึงในขณะนี้พร้อมกับนะครับคณะ พระสังฆาธิการโฆษกทุกรูปทุกท่านนะครับที่ทำให้งานในวันนี้สำเร็จลงด้วยดีวันนี้ขออนุโมทนาบุญและขอสวัสดีทุกท่านพบกันใหม่ในบุญหน้าสวัสดีครับ